สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะยังยืนยันว่าไม่มีสาระแค่ขอมาตอบไปติ่งคู่จิ้มจันไร ถึงอีเนตรนภาพูลเกิดเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะยังยืนยันว่าไม่มีสาระหรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็เล็ดลอดมาหนึ่งเพราะว่าช่องนี้เป็นตัวแม่ในการตอบคำถาม ในการตอบคอมเมนต์อย่างนี้ก็แล้วกันน่ะนะคะ พี่น้องขาเพราะว่ามันก็ยังมีสัมภเวสีขอมากวนตรินเราก็เลยอยากจะจัดให้ก็คือเท่านั้นเอง ไม่ได้ไประรานยังยืนยันนะคะ พี่น้องขาไม่ได้ไประรานนอกช่อง เพียงแต่ว่าคุณเขียนมาเราก็หยิบยกขึ้นมาตอบ แต่มีการตอบใต้คลิปแล้วล่ะ มันก็ยังไม่สะใจหม่อมแม่ไงคะพี่น้องคะก็เลยจำเป็นต้องหยิบยกขึ้นมาตอบหน้าช่องของตัวเอง ไม่เคยไประรานใคร นอกช่องในกรณีเขียนคอมมงคอมเมนต์แล้วเอาชื่อขึ้นมาขึ้นหน้าช่องตัวเองอะนะคะ ที่เอาขึ้นหน้าช่องของตัวเองเป็นคนๆไปเป็นตัวๆไปเนี่ยก็เพราะว่าขอมาเราก็จัดให้ตอบเขียนมาเราก็ตอบอย่างที่ว่าแต่การตอบของเรามันเป็นการตอบที่พิสดารนิดนึง ก็คือตอบแค่ใต้คลิปมันอาจจะไม่ค่อยมีคนเห็นเพราะคุณก็อยากให้คนเห็นอยู่แล้วอะนะคะ ตอบใต้คลิปมันไม่ค่อยมีคนไปอ่าน ฉะนั้นอีฉันตัวแม่ในการตอบคอมเมนต์ก็หยิบยกขึ้นหน้าเวทีก็ถือว่าแฟร์ๆไม่โกงอยู่นะคะ ถ้าจะไปนั่งบอกว่าอ้าวไปด่าเขานู่นนี่นั่นก็คุณเขียนมาหรือเปล่าล่ะ เพราะว่าอีฉันนี่ยกมาหน้าช่องเนี่ยยกมาจากการที่คุณเขียนมา ขอมาจัดไปมันก็เป็นปกติอยู่นะคะ ขอมาตอบไปมันก็เป็นปกติอยู่นั่นนะคะ ถึงอีเนตรนภาพูลเกิดเพียวๆก็แล้วกันในคลิปนี้นะคะ พี่น้องขาคิดว่าพูดคงไม่นานหรอกนะคะ ก็แค่ต้องการสื่อสารในการตอบคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผ่านมา ตามที่คลิปมาดามหน่อยพูดถึงประวัติชีวิตของตัวเอง อี พี หนึ่ง อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาจากคลิปนี้นะ จากคลิปที่เมื่อวานถือเสื้อสีชมพูชมพูนั่นแหละค่ะพี่น้องขาจากคลิป อี พี หนึ่ง ที่บอกว่าชีวิตจริงของมาดามหน่อยเป็นจังไดคือใดสามีฝรั่งอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขาก็เลยบอกว่าที่หลายคนอยากจะรู้จักเราก็เล่าชีวิตปิงเป็นตอนๆแล้วก็จะมีหลายตอนอยู่ค่ะพี่น้องขาชีวิตนี่ยิ่งกว่าละคร เดี๋ยวจะเอามาเล่าเป็นตอนๆให้ฟังอ่ะนะคะ พี่น้องขาพวกตรงตรงติงติงอะไรอย่างไรก็รู้ว่าการที่ไม่ถูกกระโบกตาพูดเรื่องอะไร มันก็มาขอกวนตรีนมันก็ขอตรินก็จัดให้เป็นคนๆไปเป็นวันๆไปอ่ะนะคะ พี่น้องขาเล่าเรื่องของตัวเอง เล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะ ประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อี พี หนึ่งที่มาดามหน่อยทำคลิปเมื่อวานเสื้อสีชมพูนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีอีเนตรนภาพูลเกิดรู้สึกว่าอีนี่ขึ้นเวทีน่าจะสองรอบสามรอบแล้วนะชื่อมันเนี่ยนะ โอเคมันแสดงว่ามันก็ยังไม่ตายห้องตายหาเดี๋ยวมันก็คงจะตายห้องตายหามารับตรีนรักตรีนแล้วก็ไปลงนรกนะจ๊ะอีเนตรนภาพูลเกิดโดยเฉพาะเพียวๆค่ะพี่น้องขา มาดามหน่อยเล่าในคลิป อี พี หนึ่งแล้วก็มาเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปบอกว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะอ่ะ เอ๊ะมันจะแปลว่าชื่นชมยินดีอีมาดามหน่อยหรือเปล่าเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันขอตอบแล้วกันแบบซอฟต์ๆในการตอบกันแล้วกันน่ะนะคะพอเขียนมาเราก็หาคอนเทนต์อยู่พอดีเพราะว่ามันเป็นงานถนัดหม่อมแม่เนี่ยต้องการที่จะเอ๊ะใครก็ตามที่เข้ามาขอเราก็จัดให้เป็นวันๆไปมันก็เป็นงานถนัดของหม่อมแม่อยู่นะนะคะฉะนั้นก็คือมาสิคะเนตรนภาพูลเกิดอีเนตรนภาพูลเกิดเดี๋ยวทีนี้มันสิเป็นพูนดับไปแล้วล่ะคราวนี้นะคะพอเล่าเรื่องของอีมาดามหน่อยเองทำคลิปชีวิตจริงของตัวเองเล่าสู่ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ได้ไปบังคับให้ใครเชื่อหรอกเพียงแต่ว่าเราเอามาเล่าคนที่เขาติดตามร่วมสองปีในการทำช่องขึ้นมาเนี่ยเขาก็รู้ล่ะค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เล่าประวัติของตัวเองเล่าตั้งแต่คลิปแรกสองคลิปแรกเลยนะคะเปิดมาเนี่ยสองปีเต็มๆนะจ๊ะฉะนั้นก็คือเขาเขียนมานะคะอีเนตรนภาพูลเกิดพอเล่าชีวิตแล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะเอ๊ะจะตีความหมายยังไงดีอ่ะตีความหมายว่า แนะนำ ชื่นชอบ ชื่นชมเออให้มันดีๆหน่อยอ่าติเตือนแนะนำหรือเปล่าอ่ะถ้าติเตือนแนะนำก็ขอบคุณนะแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหม่อมแม่เพราะหม่อมแม่พูดอะไรลงไปหม่อมแม่มีสติสัมปชัญญะครบสามสิบสองประการนะจ๊ะไม่ใช่คนนู่นคนนี่ตามที่คุณคิดหรอกนะจ๊ะเนตรนภาพูนดับพูนเกิดเนี่ยแหละมันไม่เกิดแล้วนะมึงจะดับแล้วล่ะเนตรนภานะคะเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะอ่ะพี่น้องแปลเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยมาดามหน่อยนี่มือตึบแล้วกันในการความหมายมันได้เขียนว่าซอสื่อถึงหยังนอเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะก็หมายถึงว่าเวลาเล่าไปคือมาดามหน่อยในเนื้อหา อี พี หนึ่งก็ไปฟังดูแล้วกันในเสื้อสีชมพูเมื่อวานนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะที่ อี พี หนึ่งนั่นแหละขึ้นชีวิตจริงของมาดามหน่อยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะคือมาดามหน่อยเนี่ยเหตุผลอะไรที่มาได้สามีฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพราะว่ามาดามหน่อย หลงเข้าไปติดการพนันไม่เคยเล่นไม่เคยนู่นเคยนี่ค่ะพี่น้องค่ะดื่มก็ยังดื่มไม่เป็นสูบบุหรี่ก็ไม่เป็นไม่เอาเลยเรื่องหงเรื่องหวยไม่เอาเลยในเนื้อหาตรงนั้นเราพูดถึงตรงนั้นน่ะนะคะพี่น้องขาแต่ที่บอกว่าทำไมมีสามีฝรั่งมามีตอนก้งต้นแก่เราจะทำคลิปต่อไปอยู่นะคะเล่าให้ฟังเพราะว่าติดการพนันไม่เล่นอย่างเดียวเล่นเล่นสละไอพอพานไม่เอกเท่านั้นค่ะพี่น้องขาแต่เพอมันเข้าปอยเปตมันเข้าไปที่ใหญ่อย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามาดามหน่อยพูดพยายามที่จะหลีกเลี่ยงค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าการที่ทำช่องเพื่อที่จะทำรายได้เนี่ย คำว่าพวกนี้เนี่ยมันจะผิดนะพี่น้องนะจะติดเหลืองทันทีนะคะพี่น้องค่ะถ้าเราพูดออกไปเป็นเป็นคำที่ชัดเจนอย่างเช่นอพอพาสระไอพอพานไม้เอกเนี่ยมันจะเป็นการที่เหมือนกับว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือผิดกฎอย่างหนักเลยนะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นคือขอโทษขออภัยมาดามหน่อยพยายามที่จะเลี่ยงก็คือมาดามหน่อยติดเข้าไปที่ปอยเปตแล้วก็ไปเล่นสระไอนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสระไอพอพานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นการที่ หมดทุกอย่างหมดทุกจุดทุกอย่างอย่างที่เห็นล่ะค่ะพี่น้องขาแล้วก็มาหันว่าโอเคในเมื่อตัวเองเอ่อล่อแร่จะตรงจะตายขายสามสามใบสิบในในเมื่อสิบปีก่อนนั่นน่ะก็ไม่มีจะซื้อนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ไปไอ้รับจ้างไม่ว่าจะเป็นตำส้มตำที่ประตูน้ำก็ให้วันหนึ่งสองร้อยแล้วก็แบกปูนก็มีแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไอ้บ้านคนที่อยู่อ่ามีคนมีเศรษฐีอยู่ที่เขาแนะนำให้ก็ไปทำความสะอาดให้เขาก็ให้ทีละสามร้อยสี่ร้อยประมาณแต่เขาให้กินด้วยประมาณนั้นก็คือทำมาหมดแล้วอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือเล่าเรื่องจริงให้ฟังแต่เชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่ว่านะคะพี่น้องค่ะแต่มันเป็นชีวิตจริงที่เล่าสู่สาธารณะฟังเพราะมีบางคนหนึ่งคำหนึ่งคนถามหลายคนอาจจะได้ยินนั่นคือสิ่งที่เราหยิบยกมาเล่าให้ฟังเผื่อจะมีคนฟังแต่ก็ก็มีคนฟังอยู่ก็ถือว่าขอบคุณนะคะแต่ไอคนนี้อีเนตรนภาพูลดับพูลเกิดมาเนี่ยนะคะก็มีบอกว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะเราจะแปลเป็นการที่เขาแนะนำจะจะขอบคุณดีไหมว่าเออแสดงว่าเขาแนะนำเล่าให้ดูดีไม่ต้องห่วงหม่อมแม่หรอกดูดีหรือไม่ดูดีหม่อมแม่ก็คืออย่างนี้ตามความเป็นจริงแล้วตั้งแต่ต้นก็เป็นแบบนี้นะพี่น้องนะกับการที่เราเป็นคนพูดจาแบบนี้บุคลิกแบบนี้ที่สำคัญก็คือหม่อมแม่ไม่ได้ค่อยแคร์สื่อในส่วนสัมภเวสีก็เป็นมาตั้งแต่ต้นไปสังเกตดูคลิปก่อนๆนู่นที่เริ่มต้นตั้งแต่ทำคลิปใหม่ไอ้ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนแรกไม่ต้องไปดูหรอกเพราะว่ามันมีคนดูกันย้อมกันแหยมเพราะว่าเราหนึ่งละโนเนมสองละเรายังไม่มีพูดผู้คนดูแล้วก็ไม่มีคนรู้จักไม่มีใครมานั่งอิสาตาร้อนมันก็เลยไม่ค่อยโด่งดังแต่พอหลังจากนั้นมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนมีผู้โด่งดังอ้าวคราวนี้สัมภเวสีเข้ามาจนล้นเลยนั่นแหละค่ะพี่น้องขามาเจอฝีปากหม่อมแม่ก็ล้มหายตายจากไปตั้งแต่คลิปแรกๆไอ้ตั้งแต่ปีแรกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะพอปีสองปีสามโอ้ยมาตะพึดตะพือเลยในวงการไอ้พวกสัมภเวสีมาเจอหม่อมแม่แล้วก็ล้มหายตายจากนรกไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาใหม่อีกอ่ะติ่งคนละฝ่ายอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปว่าโอเคถ้ามาเจอในช่องเข้ามาช่องนี้แล้วมาเจอหม่อมแม่แล้วก็ล้มหายตายจากไปเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่าอีฉันไม่ได้เจอเฉพาะช่วงนี้อีฉันเจอตั้งแต่รอบแรกที่เปิดช่องที่ตั้งแต่ยังไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่นู่นไหนฉันก็เจอมาแล้วดิฉันก็ใส่แบบนี้แหละค่ะคุณไปดูได้นะคะเช็คเช็คดูได้เลยกับการที่ฉันตอบพวกสัมภเวสีทั้งหลายทั้งหลายที่ก็ไม่ได้ไปบอกว่าไประรานใครก็บอกว่าใครที่เข้ามาทางช่องฮักนะสวีเดนแล้วถ้าเราอาจเจอเราหยิบยกขึ้นมาแต่การตอบก็คือเราตอบอยู่แล้วแต่เราหยิบยกขึ้นมาตอบหน้าช่องหน้าเวทีมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติอยู่นะคะแต่ถ้าจะบอกว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะนี่ มันจะตีความหมายว่าแนะนำเหรออ่าแนะนำก็แนะนำอ่ะนะคะแต่ต่อไปไม่ต้องนะจ๊ะไม่ต้องหวังดีนะคะหม่อมแม่เอาตัวรอดได้หม่อมแม่รู้ว่าอะไรคืออะไรนะจ๊ะเอาตัวเองตัวเมืองเมืองนั่นน่ะเนตรนภาพูลเกิดเอาตัวเมืองเมืองนั่นแหละให้มันรอดก่อนไม่ต้องมาหวังดีถ้าเป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะเป็นการที่มีการติเตือนแนะนำหวังดีก็ขอบคุณแต่วันหลังไม่ต้องนะจ๊ะเพราะว่าหม่อมแม่เนี่ย เอาตัวรอดได้นะจ๊ะก็ฝากไปแค่ว่าเอาตัวเมืองนั่นน่ะ เอาตัวเมืองนั่นน่ะเนตรนภาพูลเกิดแล้วก็เป็นพูนดับนั่นน่ะ เอาให้มันรอดก่อนไม่ต้องห่วงหม่อมแม่นะคะฉะนั้นก็คือดูดีไม่ดูดีเนี่ยกูบ่ได้จุดธูปให้มึงเขามาฟังอ่ะก็บ่ต้องมาฟังหรือสิมาแนะนำก็บ่ต้องรุ่นนี้หัวงอกไม่งอกแล้วเนี่ยไม่ต้องให้ใครมาแนะนำอ่ะนะจ๊ะฉะนั้นก็คือไม่ต้องถ้าคอมเมนต์มาแบบนี้อ่าตีความหมายว่าเป็นคอมเมนต์หวังดีก็ขอบคุณแต่วันหลังก็ไม่ต้องนะนะไปไกลๆตรีนนะจ๊ะเนตรนภาพูลเกิดนะจ๊ะรู้สึกว่าจะมาบ่อยอยู่นะจำได้เพราะว่ามีการขึ้นเวทีก่อนหน้านั้นอยู่เหมือนกันนะจ๊ะถ้าคิดว่าคอมเมนต์มาแล้วหวังดีก็ขอบคุณทีหลังไม่ต้องนะจ๊ะเพราะว่าเอาตัวมึงให้มันรอดก่อนนะจ๊ะอีเนตรนภาพูลเกิดโอเคค่ะพี่น้องค่ะพอหอมปากหอมคอเฉพาะกิจเราจะมีแบบนี้เป็นวันๆเป็นคนๆไปไม่ต้องห่วงหม่อมแม่นะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงกล้าเอาขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วเขาจะไป report ช่องปรงปลิวไม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะพี่น้องคะการที่ช่องปลิวเนี่ยก็คือกฎกติกาที่มันรุนแรงอย่างเช่นคำไหนที่มันเป็นเกี่ยวกับสงครามสงครามยาเสพตรงเสพติดหรือเป็นคำที่รุนแรงอะไรอย่างไรเนี่ยนั่นแหละคือสิ่งที่เขาให้เราอ่านตั้งแต่ต้นว่ากฎกติกาเป็นแบบนี้แต่ถ้าบอกว่ามีการดุด่าว่ากล่าวอะไรอย่างไรกันมันไม่ได้มีอะไรรุนแรงหรอกค่ะพี่น้องขาแต่มันก็จะมีอยู่ที่ว่าถ้าสมมติว่ามีการรีพง report อะไรยังไงจริงๆแล้วเขาก็จะมีอีเมลมาถึงเราแล้วก็จะบอกว่าโอเคมีแบบนี้แบบนี้เขาก็จะมีการแต่เราก็มีการจดบันทึกไว้แล้วมีการแคปไว้แล้วว่าคุณขอมาเราเป็นคนจัดให้ก็เป็นประมาณนี้เราบอกว่ากับการที่ผู้คุณเขียนมาเขียนมาพวกสัมภเวสีเขียนมาเราก็แค่เอาขึ้นมาตอบหน้าเวทีบางคนก็จะบอกว่าเอ้าเอาไปขึ้นหน้าจอได้อย่างไรทั้งชื่อทั้งนามสกุลเขาเดี๋ยวเขาช่องมึงก็ปิวหรอกอะไรยังไงไม่ต้องห่วงหมอแม่นะคะเพราะว่าหมอแม่รู้กฎหมายดีรู้ดีว่าก่อนที่จะมาทำช่องนี่เป็นแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่เขียนมาเราก็ไม่ได้ตอบถ้าคุณไม่ได้ขอตรินมาเราก็ไม่ได้เอาขึ้นหน้าเวทีแต่การตอบของเรามันพิสดารนิดนึงก็คือตอบบนเวทีจริงชื่อนามสกุลจริงนี่ไงคะถ้ายังไงก็ หวังดีก็ไม่ต้องอะนะคะไอ้ไอ้กรณีที่บอกว่าเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะเล่าให้ตัวเองดูดีหน่อยนะประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาถ้าเป็นการที่ตีความหมายแล้วอุ้ยเขาช่วยมึงต้นนั่นเขาหวังดีต้นนั่นก็ไม่ต้องอะนะคะเอาตัวมึงคนที่เขียนนั่นน่ะให้มันรอดก่อนนะคะรอดก่อนนี่คืออะไรเปลี่ยนจากแรกครีมาเป็นแรกหญ้าแห้งบ้างไอ้เรื่องข้าวคงไม่มีก็คำเดิมนี่แหละค่ะโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะพี่น้องค่ะพวกสัมภเวสีเนี่ยมันต้องถูกปราบแบบหม่อมแม่นี่แหละโอเคขอบคุณทุกเสียงทุกสายค่ะสวัสดีค่ะ